การปรับโฉมใหม่ของ Toyota Hiace ในรอบ 15 ปี จะมาพร้อมกับการออกแบบใหม่และโครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ เรียกว่าเป็นการกลับมาครั้งใหญ่ เปลี่ยนโมเดลของ Toyota Hiace ไปเลยก็ว่าได้ครับ โดยในโฉมใหม่นี้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวถังไปใช้แบบ Semi Bonnet Cab คือการย้ายเครื่องยนต์มาอยู่ด้านหน้ารถ จากเดิมที่มีโครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Cab Over หรือแบบหัวเก๋งครอบทับห้องเครื่องยนต์ ซึ่งมีจุดอ่อนคือพื้นที่ด้านหน้ารถค่อนข้างน้อย ทำให้รับแรงปะทะได้มากเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ดังนั้นโตโยต้าจึงหันมาใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Semi Bonnet Cab ซึ่งเป็นสไตล์เดียวกับรถตู้ฝั่งยุโรป เช่น Volkswagen Caravelle หรือบรรดารถตู้หรูอย่าง Toyota Alphard และ Toyota Vellfire เป็นต้นครับ สำหรับด้านเครื่องยนต์ ในประเทศญี่ปุ่นคาดว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2.8 ลิตร แต่สำหรับเมืองไทยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ของ Hilux Revo นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 และ 2.8 ลิตรครับ ในด้านระบบความปลอดภัยได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งมีระบบช่วยเหลืออย่าง Adaptive Radar Cruise Control เป็นอุปกรณ์พื้นฐานในทุกรุ่นย่อยนะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่คาดว่า Toyota คงจัดเต็มมาให้อย่างแน่นอนครับ สำหรับรายละเอียดอื่น ๆ และการเปิดตัวน่าจะมีขึ้นในเร็ว ๆ นี้นะครับ และเมืองไทยคาดว่าคงจะได้เห็น All-New Toyota Hiace กันในช่วงปี 2020 ครับ